โอ้ย
สีข้าวใหม่จั่งใด แต่ว่าสิได้เฮ็ดนาใหม่อีกเทื่อพอแรงล่ะ
จังไดก็ยังว่าเขาใหม่เขาเก่านั่นมันแต่ปีกายนี่อันนี้เขาปีนี้ เว้ากับพังผู้เฮ็ดนี่แหม่
อะปัน เขาสีตั้งแต่เดือนพฤศจิกา พวมแต่สิเอามาให้
สีเรื่องจะผู้จะจีกากับแม่ก็กินเขาเก่าอยู่ อันนี้ว่าสิสีให้สีมาไว้อยู่แต่ว่าเอาออกมาบ่ทนเจ้าค่ะ
ก็สีกินแต่เจ้าของนั่นตั่ว
บ่ทันได้กินกินข้าวเก่าอยู่
คือบ่ขายถิ้มให้มันเบิดข้าวเก่า เอาไว้เฮ็ดหยัง
ขายถึงจังใดเขางามๆก็ได้กินกระสอบหนึ่งกินจนเบิดข่อยก็เจ้าเลี้ยงข่อยข่อยก็มากินแต่เขาวัด
นั่นแหล้ว
ข่อยก็ได้เอาสิขายเอาเงินมาทำบุญทำทานไป
สาธุ แต่แม่นคิดได้เนาะ
เออสาธุแต่กี้บ่รับรองแล้วผู้ใดเฮ็ดจังไดก็สร้างแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว ขอทำบุญเราเอาอะไรไปไม่ได้คิดนอนแล้วก็ โอ้ยมันไม่ใช่ของกูว่ะ
คิดมาอุราสำหนักเนาะ
เออผัวรักไม่เคยส่งเงินไปเลยแล้วไม่มา
โอ้ย